มาแล้วกับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีก ถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin สะสมใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และไลน์ Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูก ไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมา reaction Honkai Star Rail ตัวอย่างตัวละคร Jade คอลเลกชันแห่งความปรารถนา ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
Has anyone told you? Where there's a will, there's a way.
คุณพี่เจดนั่งบน
But a will can also bring death.
คนของ องค์กร IPC นะคะ เป็นเก้าอี้ให้เลย ถูกจับขึงน่าจะทำความผิดมาหรือเปล่า
Tell me, you naughty child.
It's not me.
Where are they? <laughs> It's time for a lesson.
Art สวย แต่ใครกลัวงูก็คือนะคะ อาจจะมีน่ากลัวบ้าง
Okay, I'll talk.
No need. Your will,
เพราะว่างูก็คือสัญลักษณ์ของคุณพี่เจดเลยค่ะ
I shall take it. After all, there's never just one rule. The quantity's not bad, but the quality is lacking.
เลี้ยงงูเหมือนโอบาไนเหรอ <laughs> คนละเรื่องอะ อันนั้นดาบพิฆาตอสูร
Shh, you woke it up.
ว้าว เอาจริงน่ากลัวอยู่นะคะเมื่อกี้ แล้วก็แสงแบบวิบวับวิบวับนะคะ เหมือนแฟลช
Once a will is ignited, it will spark even more desires. Too bad the farce is over, and all that's left are the ashes of greed.
จบด้วยโลโก้งูนะคะ โอเค ถือว่าเป็น PV ที่แนะนำตัวละครคุณพี่เจอะทุกคนให้แบบว่าเรารู้จักคุณพี่เจมากยิ่งขึ้น แบบสัญลักษณ์ตัวละครแบบสีม่วงเป็นงูอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแส้ต่างๆที่คุณพี่เจใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะคะ เราว่ากราฟิกทำได้ดีนะ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าเกิดใครที่กลัวงูก็อาจจะดูน่ากลัวหน่อย แล้วก็จะมีความแบบว่ามีซีแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้นะคะ แบบว่า
Your will,
เล่นสีเล่น
I shall take it.
แสงแบบเป็นแฟลชอะไรต่างๆนะคะ
After all, there's never just one rule. The quantity's not bad, but the quality's lacking.
เนี่ยพอเรา เห็นงูก็คือแบบ คุณพี่เจเขาเลี้ยงงูแบบโอบาไนแบบในดาบพิฆาตอสูรเสาหลัก อสรพิษอะไรอย่างนี้ เรียกได้ว่า PV นี้แบบงูออกมาเยอะมากนะคะ งูออกมาเยอะมากจริง ด้วยความที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณพี่เจ แล้วก็อาร์ตตรงนี้สวยนะคะทุกคน อยู่ตรงไหนนะ
It's time for a lesson.
นี่นะคะอาร์ตสวยตรงเนี้ยสวยมาก นี่แบบคุณแม่มากๆนะคะ สวยเลย มีความแบบองค์ประกอบข้างหลังก็คือเป็นเกล็ดงูนะ แล้วก็เป็นงูนะคะ แล้วก็มีแส้เป็นสีม่วง แล้วก็มีงูพันคอด้วย ก็คือเป็นสัญลักษณ์ทั้งหมดที่บ่งบอกถึงคุณแม่ เรียกว่าคุณแม่ได้ไหม คือรูปนี้แบบมัมหมี่มากๆนะคะ ปกติเราเรียกว่าคุณพี่ เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ของคุณโทปาสนะคะ ก็เลยเรียกว่าคุณพี่เจตค่ะก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีตู้กาชาของคุณพี่เจตเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนกลางวันนะคะ มาตอน 11 โมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแพทครึ่งหลังก็คือตู้ใหม่เข้า 11 โมงเช้านะคะ เรารู้สึกว่าตู้นี้คือแบบหลายๆคนก็คือข้ามนะคะ แล้วก็ไปกดตู้อื่นๆในแพทหน้าในอนาคตกันเนาะ แต่ว่าช่องเราจะกดนะคะ คุณพี่เจตน่าจะตัวละครละค่ะทุกคน แต่ว่าอาวุธอะกำลังลังเลอยู่ว่าจะกดประจำตัวให้ไหม เพราะว่ามีอาวุธประจำตัวของท่านนายพลจิงหยวนนะคะ พอดีมี2แผ่น ก็เลยว่าจะเอาอีกแผ่นนึงให้คุณพี่เจตนะคะ เดี๋ยวมาดูการตัดสินใจกันพรุ่งนี้ว่าจะกดไหมนะอาวุธอะไรยังไงนะคะ ส่วน ID รองของเราเราว่าอาจจะกดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอลองดูก่อนว่า mechanic แบบเล่นอะไรยังไงแบบถ้าเกิดว่าเข้ามือก็อาจจะกดใน ID รองด้วยค่ะสำหรับใครที่กดตัวละครคุณพี่เจวันพรุ่งนี้นะคะ ตู้กาชาก็ขอให้ดวงดีกันทุกคนเลยนะคะ จับมือดวงดีไปด้วยกันนะคะ ทุกคนอย่าเกลือกันเลยนะคะ เกลือแล้วมันปวดใจมากนะทุกคนกว่าจะข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ก็สำหรับคลิป reaction PV ตัวละครของคุณพี่เจก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ